กลุ่มบางนาไก่แป เป็นกลุ่มของคนที่นิยมกีฬายิงปืน แล้วก็เราก็ยิงกันประจำที่สนามราชนาวีบางนา ก็รวมตัวกันรู้จักกันที่สนามก็รวมตัวกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มายิงปืนด้วยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน มีปืนใหม่ๆแปลกๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้ทดลอง ซึ่งก็ ก็ได้ความรู้ดี ก็พอเรา เจอกันบ่อยๆเราก็รวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่ม แล้วก็ หากิจกรรม ประจำปีมาทำคือมาแข่งยิงปืนกัน ในหลายรูปแบบ นะอาจจะยิงปืนสั้นมั่งปืนลูกซองมั่งยิงแม่นยำบ้างยิงเร็วบ้างอะไรแบบนี้ ก็สนุกดีคือเราเน้นสามัคคีเน้นความเฮฮากันมากกว่าแพ้ชนะ
ถ้าประทับไม่ดีมันจะ recoil ไม่ดีคอยจะห้วย คอยจะห้วย คอยจะห้วย
อย่าผวนนะครับ
อ่า
คือคือจับเหมือนมินิอะไร แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็มาสังสรรค์กัน กินอาหารกัน
ติดไปลำ ทีละกล้องนะทีละกล้องที่สองคือพี่ปั้นพี่ปั้นเวลา สิบหกจุดสามแปด
ก็ถือว่าเป็นเป็นกลุ่มที่แลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการกีฬายิงปืน นะซึ่งก็ ก็สนุกดีละมีอะไรแปลกๆใหม่ๆตลอด แล้วหยิบใหม่นะ แล้วหยิบใหม่ หยิบจนได้ลูกเก้าเม็ด
หยิบทีละห้าลูกเลย
ไม่ได้ไม่ได้หยิบทีละลูกแบบพี่แหวง
อาจารย์แหวง
คนตรงพี่แหวงก่อนอาจจะมีลูกเก้าอยู่ นะ
อ๋อเน็บอยู่ตูด
หยิบทีละนัดหยิบทีละนัดจนกว่าจะได้ลูกเก้าเม็ด เมื่อดูเมื่อได้ลูกเก้าเม็ดแล้วเนี่ยให้วิ่งกลับมา โหลดกระสุน แล้วยิง
เรามี วี อาร์
อ่านี่คือกระสุน
ว้าว อ่าผมก็ล้วงล้วงขึ้นมา
เพื่อดูเบอร์เป้า
เพื่อดูเบอร์เป้าโอเค
ทิ้งลงไป
ไม่ไม่ทิ้งลงไปทิ้งให้ผมเขาพี่เขาพี่ไม่ฟัง
ได้เบอร์สาม
ไอ้เบอร์สาม แล้ววิ่งวิ่งเอาลูก
พี่ต่างพี่ต่างเจอให้ให้เจอเก้า
ให้เจอเก้า
วิ่งกลับมา
แล้ววิ่งกลับมาโหลด ซัดเบอร์สามซัดเบอร์สาม
เอาเบอร์สามยิงเบอร์สาม
เอาเบอร์สามยิงเบอร์สอง
<laughs>
เรมิงตันเหรอ อ่านั่นเอง
อ่า
โอ้โห มือเดียวไม่โคตรหนักเลย
เอก
สำเริง
เอาสำเริงไม่มายังไม่มา
สำเริงยังไม่มาสำเริงไม่ยิงสำเริงไม่ยิงอาพาน
โฟสุ
โกสุไม่มาโอ้โหดวงดีจริงพี่แหว้งไม่ได้แชมป์หรอก
โอ้ไม่มา โอ ย จับ จับสองอันยังไม่ได้เลยอย่ามาโดนเราแล้วกัน
สิงคโปร์
นุ้ยไม่มา
ไอ้หนุ่ยก็ไม่บอก
โอ้ย
อะไรตัว
เปลี่ยนคนจับได้แล้ว
ได้เดี๋ยวค่อยจ่าย
เปลี่ยนคนจับดีกว่าไหม
สามคนไม่ได้เลย
เอาท้ายเลย
สอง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 มือโคตรแม่นเลย
อะไรเลขสี่เหรอ
เฮ้ยโดนปะเนี่ย ยี่สิบห้าแปดศูนย์ ยี่สิบห้าจุดแปด
ถูกเป้า
อันเนี้ย
โอ้ยกูบอกเหนื่อย
เฮ้ยเป้าสะอาดจังเลยค่ะนะ
นะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหมอนเข้านี่นับไหม
ถ้าหมอนเข้านี่นับไปครับ
เออเนี่ยจะถามอยู่ครับ
เออนับนับนับ
ไม่นับไม่นับไม่นับ
เอาลูกกาวข้างหลังไม่นับเหรอ
นะเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่หมอนครับนี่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 
ไหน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 
นี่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 
หมอนไม่นับหมอนไม่นับ
ถ้าหมอน
ไหนไหนพี่เอก
หมอนไม่งอยนะหมอนไม่งอยหมอนไม่งอยนะหมอนไม่งอย หมอนไม่งอยนะหมอนไม่งอย หมอนไม่งอยนะ
นะ
ว้าว โอเคไปต่อเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวเสียเวลา
ไอ Are you ready? Stand by.
ครับโอ้ได้เบอร์สามเฉยเลยอ่ะ เอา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 กลับจนห้านัดไม่ได้เว้ยอะไรวะสองครั้งได้
เอาใจ
สองครั้งได้ เบอร์ไหนอ่ะ
ถูกต้อง ไอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ต้องพูดดิไม่ต้องพูดไม่เกี่ยวกับเรา
เอาเอาไม่เกี่ยว
เออโอ้โหบอกกันเลยไม่ไม่ไม่เครื่องเขาดิ
เอ้ย
คุณบอกไปนี่
ถูกเป้าเปล่า โอ้โหเข้าสามเม็ดเลยเว้ย
ว้าวถูกต้อง
เอาละว่าพี่แหวงแชมป์แชมป์แชมป์อย่าล้มนะแชมป์แชมป์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบอร์สามเบอร์สาม
ไว้ที่กล่อง
แชมป์เก่า เอาจับไปเลย เบอร์อะไรอ่ะคนนี้เบอร์อะไรพี่แหวงเบอร์อะไรพี่
เบอร์อะไรเนี่ยเจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เบอร์อะไรพี่ สาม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  เฮ้ยอ่านไม่มั่นใจ ไม่เข้า
ปั๊มเลย
ไม่เข้า
แปด
โกโปรโกโปร
เรียกนำเฮ้ย
เบอร์ตรงไหม
เบอร์ตรงครับเบอร์สามครับเบอร์ถูกต้อง
เบอร์ตรง งานนี้ล่ะไม่เข้า
กองเชียร์ไม่เท่าไหร่กองแช่งเยอะ
เบอร์สามเข้าดำไหม
ไม่โดน
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไอ้นี่ข้างนอกข้างนอก
อย่างนี้นับ
ไม่ไม่โดนไม่โดน
ไม่นับ
ไม่โดนไม่โดนนี่ไม่โดนขาวไม่มันแตกเฉยๆไม่โดน
ขาวสอง
ขาวศูนย์กับขาวสอง
ขาวสอง
เย้
โอ้ยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธา
ไม่ทัน
ผมอ่ะ
เอาสูงหน่อยนะ
พร้อมนะ Clear range
ไม่ดำ
Are you ready?
Yes.
ไป
นักกีฬาอะไรดำด
อย่าแซวเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้ยแซงแล้วอ่ะ Are you ready?
Ready.
Stand by.
เบอร์อะไรก่อน
โอ้โห เชือกขาด โอ้โห
ยิงเป้าถูกต้อง
องค์การจริงๆเว้ย
เฮ้ยอาจารย์เป่าพี่เองเอาชิบหายละ เลขอะไรกันแน่
Are you ready? Stand by.
เอาเป้าไหนวะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
คิดตั้งนาน
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
เท่าเปล่าไม่รู้
เวลา
เข้าหนึ่งนัด
สิบหกสองสี่โอ้โหโคตรไว
โคตรไว เอาหัวอยู่
นี่เราใส่ใจไว้จากการวางนี่โอ้โห วางไม่ถือถุงเนี่ยครับกรึ๊บอ่า
อ้าวพร้อมไหม
เคลียร์เลย
Are you ready? Stand by.
พี่กูจับเป้าเบอร์อะไรวะ
ถูกต้องครับ
ด้วย
เป้าถูกต้องเป้าถูกต้องเบอร์สาม
โอ้ยกินแล้วเวลากิน
ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า
เวลารู้
จับได้ จับ
Clear range
Are you ready? Stand by.
ไม่เอาวะ ผิดเป้า ยิงเป้าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ใครแกล้ง
ดูพี่เอพี่เอ
เวลา สิบเจ็ดเก้าแปด
นิดเดียว
คุณหลวงยังไม่สุดท้าย
เฮ้ยต้องลบลบลบยี่สิบนะ
ของให้ค่าเบอร์ไซค์
ไม่สงสารคนชราเลย
ให้ค่าเบอร์ไซค์กี่บาทเลย
มันต้องให้นั่นกับเด็กและคนชราก่อนดีวะ
เค
Are you ready?
Ready.
ถูกต้องครับถูกต้องเป้าถูกต้องเบอร์สอง Shooter Are you ready?
Ready.
อ้าวไม่เพิ่งเคยเหรอ Shooter, are you ready? Ready. Bye. เอาแล้วเอาแล้ว
เบอร์หนึ่ง
ครับถูกต้องเข้าหนึ่งเมตรด้วย
เบอร์สามถูกต้องสามศูนย์ไปเสียเวลาตอนพี่เอกถามมาแหละ
จอจอมันดับไปนะ
ครับพี่มันอ่านอยู่ครับขอบคุณมาก
ดำหนึ่งขาวเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด ผ่านแล้ว
Are you ready? Bye.
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์อะไรกุ้งเบอร์อะไรกุ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอา เขาไม่จับเวลาเอาใหม่
วี อาร์ วี อาร์
ดูนี่จำได้แล้วด้วยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตั้งใจแกล้งผมว่าเลย
นี่เป็นแผนแล้วล้างกดนี่ไงเหรอกดนี่กด
Shooter
พี่คิวกรรมการก่อน
เหนื่อยไหม Shooter, are you ready?
Ready.
Bye.
เอาอะไรเนี่ย
เป้าเบอร์สองถูกต้อง โอ้ดีมากเลยเวลา
บอกไม่รู้หมด
ยี่สิบสามสี่หนึ่ง
เบอร์อะไรวะ
ยี่สิบสามจุดสี่หนึ่ง
ว้าว สามสามเมตรนะครับ ยอดเย้
ใครเอาไหมครับ บอกว่าเบอร์พี่เปิ้ลเลยก่อน อ๋อ
จับข้างล่างค่ะก้มนะคะ
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
ได้เลยเหรอ
เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์หนึ่ง
โอ้
หนึ่งหกสามแปด
ย แซงแซง
มาเหนือดวงเหมือนกัน
ไม่ไม่แล้วมันเข้ากลางเม็ดหนึ่งด้วยนะเนี่ย
เอ็กด้วยเว้ยเข้าเอ็กด้วยเว้ย ยืนหน่อยยืนหน่อย
โอ้เข้าเอ็กเข้าเอ็กเข้าเอ็ก
ไปยิงกระเป้าไปยิงกระเป้าหน่อยยิงกระเป้าหน่อยเข้าเข้าเอ็ก
เข้าเอ็กเข้าเอ็ก
ว้าว
ชี้หน่อยชี้หน่อย ชี้หน่อย ชี้หน่อยหันหน้าไงหน้าหนึ่ง โอเค
มีแชมป์แน่นอน
ขอวิดีโอด้วยนะครับ
ว้าว นี่เลยครับ
ผิด
Are you ready?
เออ
ล้วง เอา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 ใหม่เอาใหม่
เอาเลยลงเลย
อ่ะ หนึ่งสองล้วง
โอเค
ใช่
โอเค
ยาวไป
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หนึ่งแปดเก้าสอง
อุ้ยเข้าเอ็กด้วย นี่หนึ่ง หนึ่งสองสาม มีแตกหนึ่งสองอันนี้ใช่เหรอนี่หินเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมใช่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ขาวดำสี่ขาวสี่เอ้ยขาวห้ารวมตัวพอดีเลย ครบครบครบ สี่ดาวครบ
เกียงก่อนแล้วก็โบแล้วก็ชื่ออะไรจ๊ะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
เจี๊ยบค่ะ
เจี๊ยบอ่ะลงชื่อเลย
หญิงแล้วโบแล้วก็เจี๊ยบ
มาลองมาทำ
ถ้าให้เออ
ได้ซ้ายกับ ซ้ายขวาเล็งให้ตรงแค่นี้จบแล้วค่อยลั่นไก
นี่ร่างกายได้ไหม
ลั่นไก
ไม่มีลูกลองกันใหญ่เลย อ่ะทีนี้ทีนี้เอาให้เหมือนจริงก็คือ Are you ready?
Ready.
Stand by.
อ้าวสองนี่หว่า
เวลาดีมากครับหนึ่งแปดหกสอง
ไม่โดน
เพราะน้องต้องการให้เราใช้เป้าที่ประหยัดที่สุด
เล็งนั่งแท่นดิเล็งนั่ง
ต้องพับเพียบยิง น้องเขาเมื่อกี้
เล็งนั่งแท่น
อ่ะ โอเค เริ่มเหนียว Shooter Are you ready? Stand by. เบอร์หนึ่ง
ไปไปเล็ง
อ่าวางปืน เวลาสองสามห้าแปด Are you ready? Yes. Stand by. เบอร์สาม
เบอร์อะไรวะ เบอร์อะไร
ดึงดึงดึงลงกลับมาโอเควาง
ไหน
เฮ้ย มึงไม่ทำงาน เอ้า
อ้าว
มันไม่ทำงานจริง
โอ้โหมีชุด
แล้วถาม เอ็ม ดี เอาไงเฮ้ยเมื่อกี้กดแล้วนะ
นี่
เฮ้ย มันมันไม่ทำงาน
เฮ้ยนี่มีใต้โต๊ะกันแน่เลย
ไม่ไม่ เปล่าเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าโทษทีโทษที
เปลี่ยนกรรมการด้วย
ยิงรัวเลย
ถ่ายไม่ทัน
แม้แต่วิดีโอยังอัดไม่ทันอ่ะเร็ว
ถ่ายไม่ทัน
ช้าไปช้าไป
ถ่ายไม่ทัน
ช้าไปเอาเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ช้าไป
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เดี๋ยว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  อ่าลูกนี้ยิงแบบเมื่อกี้
ช้าไปไง
มันจะมันจะเป็นอย่างนี้พี่
แล้วไปจบที่ ท้ายคอร์ด
กี่นัด
สามนัดก็พอครับ
เดี๋ยวจำผมอย่าเพิ่ง
มันต้องแฮปบ้าง
นักกีฬาพร้อม เริ่มยิง
เร็ว
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ววันนี้ดิ
เร็ววันนี้อย่าให้เสียชื่อ
เร็ววันนี้ โอ้ยลูกนี้โคตรแรงเลย
ได้เอาสองนัดพอเหมือนกันไหมเหรอใส่ให้
เอาเลย สองนัดพอสองนัดพอ
ลูกทีหลังไหมเหรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอดูปืนหน่อยผมว่าเซียล้มว่ะ ผมว่าเซียล้มเมื่อกี้เนี่ย
ไหลไหล
ลูกเดียวกันไม่เหรอเนี่ย
ลูกเดียวกันลูกเดียวกันอันนี้ของผมไง
สองนัดพอสองนัดพอ
แต่ว่าของผมพิเศษกว่าของผมมันเป็นในนี่
บวก
เป็นบวกนิ้วเร็วจริงอ่ะ
นิ้วไปโดน
แม็กนัมแม็กนัมแม็กนัม
เอาลอง
อ่ามีแม็กนัมอีกเม็ดหนึ่งนะ
นะได้เป้าสองเลยเป้าสามนะ
เตอร์เข้าใจวิธีการยิงนะครับ
เอายัง
เฮ้ยโดนปะเนี่ย ยี่ห้าแปดศูนย์
นิดนึง ไม่มั่นใจแล้ว
โอ้
อะไร
โดน